วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับบอร์ดนะครับ บอร์ดคอมพิวเตอร์เก่าบอร์ด ซี พี ยู นี่ครับ เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์เก่าที่ผมซื้อมานะพี่น้องเสียแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้แบบ อีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่กับกล่อง คอมพิวเตอร์คือกันครับ เหมือนกัน อีกแบบหนึ่งก็เป็นอันสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ มันจะมีแบบสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับนี่ ก็คือว่าเสียแล้วครับซื้อมาครับมาแยกชิ้นส่วนขายด้วยครับ ขายหลายอย่างครับแล้วแต่ใครจะแยกได้นะครับ หลายอย่างหลายแนวนี่ครับ จะมีก็แยกได้ครับ นี่ครับ แยก มีทองแดงนะครับนี่ก็แยกขายทองแดง อันนี้ก็เป็นมิเนียมนะครับที่ผมแยก อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับกล่อง ซี พี ยู กล่อง power นี่ครับ แกะแยกบอร์ดนะครับแยกทองแดงหลายอย่าง สายไฟนะครับ สายไฟ กับบอร์ดนะครับขายตั้งหากนะครับบอร์ด จะมีบอร์ดจะมี แล่มแล่มหนาแล่มบางนี่ครับ แล่มหนาแล่มบาง ตรงนี้นะครับจะเป็น หน้าท้องหลังท้องนะครับที่เขาว่าหน้าท้องหลังท้องอยู่ใส่อยู่นี่ครับ แต่อันนี้เป็น หน้าท้องหลังเล็กนะครับนี่ครับ เออนี่ครับตัวนี้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ มีชิปนะครับอาจจะประมาณหนึ่งชิปหรือสองชิปนะครับ ต้องแกะตรงนี้เบิ้งเลยพี่น้องนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ตัวนี้น่าจะหนึ่งชิปครับนี่ครับ อันนี้เป็น การ์ดจอครับนี่ครับการ์ดจอ กิโลหนึ่งกับ หลาย ร้อยเลยทีเดียวนะครับการ์ดจอนี่ครับ บางคนว่าไปสกัดเอาทองคำ บ่มีเด้อครับพี่น้องอันนี้การ์ดจอ บ่มีทองนะครับอย่างที่เขาลงคลิปสำหรับความคิดผมบ่มีครับมันสิมีอย่างครับนี่ครับ นี่บ่มีครับ ส่วนหลายก็ส่งรีไซเคิลนะครับ ออก ไปจีนหมดแล้วพี่น้องเลยนี่ครับ บ่มีครับนี่แค่นี้เป็น บอร์ดเขียวนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็น การ์ดจอนะครับของ กล่อง ซี พี ยู น้ำมันนี่แยกครับ อันนี้เป็นชุดใหม่ครับชุดที่ผมลงคลิปชุดที่แล้วผมแยกขายส่งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับผมจะมาลง คลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ จะมีหน้าท้องหลังท้องตรงนี้ครับบ่มีนะครับ คือว่าเขาแกะไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็น การ์ดจอสไลด์จากการ์ดจอนะครับหลายนี่ครับ นี่ครับการ์ดจอนี่เป็นแรมพี่น้อง แรมหนาแรมบางนี่ครับแรมแรมอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชิปนะครับหนึ่งชิป ศูนย์ชิปนะครับ คือมาซื้อขายกันเป็นกิโลได้พี่น้องครับเสียมา เอ่อกะอยู่ที่ชิปมันพร้อมครับหนึ่งชิปสองชิปสามชิปนะครับ ก็หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ครับตัวนี้นี่ครับ ตัวตัวนี้ครับนี่ครับคือเป็น หน้าท้องอยู่ตรงนี้นะครับท้องดังเล็กนะครับ นี่ครับอยู่นี่ ตัวนี้น่าจะศูนย์ชิปนะพี่น้องนี่ครับ บ่มีชิป ว่ามีชิปมีตรงแกะตรงนี้ออกเบิ่งครับตรงที่มันมีมีเนียมนะครับ นี่ผมก็ จะแยกอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่เป็นฮาร์ดดิสก์ครับ ฮาร์ดดิสก์บอร์ดนี่แพงครับแต่ว่าผมขายแบบนี้นะครับ กิโลหนึ่งก็ เกือบหนึ่งร้อยบาทอยู่แล้วครับ เดี๋ยวแต่ รับซื้อจะไปแกะครับขัดแกะบ่มีราคาครับ ผมบ่แกะผม ขายแบบนี้ครับ นี่คือบอร์ด ขยะนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นนะพี่น้องแล้วแผ่นอะคริลิกนะครับ แผ่นอะคริลิกส่วนหลายอยู่นำ จอคอมพิวเตอร์นะครับจอโทรทัศน์บ่มี คอมพิวเตอร์รุ่น แบนๆนะครับจอแบนจอบางนี่ครับ จะมีตัวนี้ ก็บอร์ดบ่หลายหรอกครับน้อยๆนะครับ ส่วนหลายก็ขายได้ครับแผ่นอะคริลิกนะครับ ก็มีเนียมครับมีเนียมก็บ่หลาย นี่ครับ นี่ก็ชั่งกิโลขาย นี่ครับอันนี้ก็เป็น การ์ดจอครับ หลายครับบ่ทันแยกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้ขายต้องใช้เวลา นะครับ หลายอย่างครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพวกบอร์ดครับเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับนี่ครับ